กูไม่อยากโดนยิงแรง
ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่มาดูคลิปนี้กันด้วยนะ แล้วก็วันนี้เราจะมา combo ดูดเลือดกันนะแล้วก็ ส่วนถ้าอยากจะรู้ว่ามันดูดเลือดยังไงเดี๋ยวผมจะบอกเอง ทั้งดูดเลือดทั้งถึกนะครับ แล้วก็ combo แรกก็คือมี EP เปลี่ยนเป็น HP ได้เมื่อกด skill แล้วก็เราจะดูดเลือดเขาใช่ไหม skill เนี่ย เมื่อเรายิงอาวุธใส่เขาเราก็จะได้ EXP แบบเหมือนดูดเลือดกลับมาไง ต่อไปก็จะเป็น skill เหตุเอาไว้ combo กับ skill ตัวนี้ แล้วก็เอาไว้ skill combo skill กับตัวนี้ด้วย มันจะได้อึด โอเค ส่วนไอ้ตัวนี้เวลาเราพันยาเราจะได้ EXP นะครับ ส่วนถ้าคลิปนี้ผมกระตุก ก็ไม่เป็นไรใช่ I don't care bro let's go เราเริ่มกันเลย
โอเคท่านผู้ชมเพื่อนผมก็จะเริ่มแล้ว
นั่นแหละ fitting สูง ได้เลย
กดเริ่มเลยดิ
เริ่มเลย
โอเคครับ ก็จะตัดภาพต่อไปในเกมเลยครับ ไปกันเลยไป เกมแล้ว ฮะทำไมเรามี3โอ้4แล้ว
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับท่านผู้ชม ผู้ชายเสียงดังกันจัง
ไม่มีที่โหลดมอส
ลดเสียงก่อน อันนี้โทรศัพท์ใหม่นะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันแปลกใหม่อย่างงี้ก็บอกผมด้วย เพราะว่า อันนี้ก็เครื่องใหม่เหมือนกัน เพราะ ผมจะต้องแบบ เครื่องแล้วแม่งโคตรค้างอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นซีรีส์ Minecraft ต่อนะครับ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้วซีรีส์ Minecraft
ลงไปเถอะ ซีรีส์ใหม่ครับโปเกมอนเลยไหม
ไม่ ลงมอดไงก่อนเนี่ย
เขาลงได้
แล้วแค่คลิปนี้แบบจะ
ศัตรูนะศัตรู
สอนแบบปรับลากยิงหัวนะครับ นี่ครับ นี่ยิงหัวแรกแมงดาวมือ
อุ้ยกระตุกครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมอยู่ในนี้แล้วก็โดนยิงดาว
โด ไม่เป็นไรนะครับ ถึงตอนนี้เราจะแพ้แล้วก็มีดาวสำรองอยู่ แล้วตาแรกแล้วก็คว้าชัยชนะไปในเกมที่1นะครับ
แต่เราต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะไหวไหม
ว่าผมไม่รอดแล้วเน็ตแม่งโคตรกากอะ
เดี๋ยวตัดภาพนะครับ ขอเปลี่ยนเสียงแบบเป็นเสียงอะไรดี ชอบเสียงไหนที่สุด
ไม่บอกเสียงเด็ก
เสียงเด็กเหรอ
โอเค
โอเคนะครับท่านผู้ชมเราก็เข้ามาในเกมกันเลยเอ้ยเราผมก็ซื้อของเสร็จแล้วเนาะเราก็จะเล่นกันเลยถ้าเสียงแปลกหน่อยคือผมปรับนอผมปรับเข้าใจไหมครับปรับ
แล้วผมกลับเด้งมาอยู่ที่เดิม
เฮ้ยโดน เอ้ย
ค้างโอ้ ไม่ไปไหนเลย
ทำไมมันแบบนี้โต ทำไม
ไปตามเพื่อนดีกว่าแต่เพื่อนมีคนนะครับท่านผู้ชม
เออ
โอ้ตายเลยปาระเบิดมาจากไหนก่อน
เออใช่
Double kill.
ตรงนั้นอีกคนนึง
อุ้ย
ผมดันไปรอดด้วยไง
ว่าเพื่อนผมรอดแต่ผมไม่รอดเลย ผมไม่รอดนะครับท่านผู้ชม
โอเคแล้วตานี้เราก็จะมาเล่น bro เดี๋ยว
แล้วมีแผนไหมวางแผนไหมวางแผนไหม
ดูสภาพเน็ตตอนนี้กันดิ โคตรปิง
ลองชี้ขึ้นอ่ะ
ชี้ขึ้นปี นี่เหรอ โอเคนะครับตอนนี้ผมคิดว่าเน็ตผมแทบจะไม่ไหวนะครับ ผมเน็ตบ้านเขาอ่ะ เนี่ยผมเด้งกลับมาที่ด้านน่ะเห็นไหมน่ะ ดูดิ
ของเองเป็น เหลียวมีอ่ะ
น่ะ
ของเองมันเป็นเหลียวมีอ่ะมันรับสัญญาณตรงนี้ไม่ได้ไหม ไม่รู้อ่ะก็เดาเอา
โอเคตอนนี้เน็ตผมดีแล้วมันก็กลับกันเป็นสีเหลืองอีกรอบนะครับ โคตรดี
เออ ระวังด้วยนะระวังระวังแถวนี้มีแถวนี้มี
มีตัวหนึ่งอยู่ด้านบนบนสุด
ขอบคุณนะ
ส่วนถ้าคุณเอาเพื่อนมาเล่นด้วยคุณก็ต้องแบบ
พี่
ดาวไปอีกหนึ่งนะครับ
พี่สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย อยู่ๆมาจากไหนก็ไม่รู้ เมื่อกี้สะดุ้งเลยอ่ะ
อีกตัวหนึ่งก็น่าจะอยู่ด้านบนนะครับท่านผู้ชม ผมจะขึ้นไปให้ดู ใช่โอ้ จมด้วย จะด้วยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย งั้นแหละไอ้ชายชั่วไอ้ชาติเวร ตาไม่รอดไปแล้ว
เอาเลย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 ชาร์จบัตเตอร์ โอ้โหเกือบไม่รอดนะครับท่านผู้ชม แต่เพื่อนผมตายอ่ะแต่ไม่เขาเก่งนะเขาเก่งนะ
ถ้ามีเน็ตถ้าเน็ตผมมันดีผมเก่ง
ของอยู่นี่
ของอยู่ ผมหมดแล้ว
เย่มีเพื่อนใจดีซื้อให้
กระตุก
นี่นะครับ มัน frame rate ผมขึ้นอีกแล้วโอ้
ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม
ถ้าคลิปนี้ทุลักทุเลหน่อยก็ปกตินะเป็นการอัดคลิปครั้งแรก ในการที่ผมไปสอบม.1 มาผมเลยไม่มีเวลาอัดคลิป
โอเคท่านผู้ชม
ในที่สุดผมก็มีเวลาอัดคลิปกับเพื่อนผมแล้วนะครับ แล้วก็จะได้อัดคลิปยาวกันไปเลย
ระวังระวัง
หัวแตกหนึ่งนะครับ
ซ้ำก่อนซ้ำก่อน
ส่วนวิธีที่จะลากหัวได้ก็แล้วแต่ จะเล่น
ระวังคอยที่ด้วย
ไม่รอดหรอก
ไม่รอดแล้ว
ไม่รอดเลยเอ้ย เอาอีกตัวหนึ่งอีกตัว
please
หนึ่ง
help me
ด้านล่างก็รอเราเน็ตอะไรกันใหม่ด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย เย้
เย้ เย้ baby แต่ถ้าเราไปที่ล็อบบี้เลยนะครับไปกันเลยไป
ก็คลิปนี้ผมขอแบบ ขอยอดไลค์เยอะๆหน่อยนะ แบบการกลับขึ้นมาใหม่ก็น่าจะมีคนดูน้อย แล้วผมก็แบบมีเครื่องใหม่ด้วยไม่รู้นะว่าแบบ YouTube ผมจะเป็นรหัส account เดิมหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปเช็คดูก่อน
ก็ขอ
ผมขอจบคลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนว่าผมกลับมาแล้วละกันนะครับ
มัน